เหมือนกับสุนัขตะ บวชมากับพระผู้มีพระภาค เดินตามพระผู้มีพระภาคไปข้างหลัง ดันไปเห็นอเจลกะนักบวชเปลือยคานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขโอ้ยสงสัยเป็นพระอรหันต์เข้าไปถามดีกว่าเว้ย ก็หลีกออกจากพระผู้มีพระภาคเข้าไปถามธรรมะเขา ถูกเขาตวาดมา ก็เลยเดินคอตกซบเซาเสียอกเสียใจมาบอกพระศาสดาว่า แหมเมื่อกี้ทำพระอรหันต์รูปหนึ่งให้ไม่สบายใจ พระผู้มีพระภาคหันกลับไปบอกโมฆบุรุษ ก็ยังไม่เข้าใจนะบุรุษผู้ว่างเปล่าโมฆะ ศูนย์เปล่าจากความดีแล้วเธอเนี่ย เดินตามศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูสงสัยอะไรไม่ถามดันไปถามอเจลกะ ต่อมาเดินมาอีกเจออเจลกะอีก ก็หลีกเข้าไปถามอีก เขาตอบไม่ได้ก็ตวาดมา ก็มาบอกผู้เจ้าเหมือนเดิมอีกผู้เจ้าก็บอกโมฆบุรุษ สุนัขตาก็เลยบอกว่า หวงความเป็นอรหันต์หรือไงล่ะอิจฉาเขาหรือไงหรือ ดันว่าผู้เจ้าซ้ำอีกนะเนี่ย แล้วก็เลยสึกหนีออกจากผู้เจ้าไป เห็นไหม คนแบบนี้ก็มีในโลกนะ
จากชายสังคติอยู่แท้ๆเลยนะครับ
เห็นนะ
ขอบพระคุณครับ